เคยสงสัยกันไหมครับว่าถ้าโรงพยาบาลที่เราใช้บริการอยู่เนี่ยตัดสินใจเปลี่ยนระบบการทำงานครั้งใหญ่อะไรจะเกิดขึ้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า แค่การเปลี่ยนแปลงในแผนกจ่ายกลาง มันจะส่งผลกระทบที่น่าทึ่งต่อทั้งโรงพยาบาลได้ยังไง ไปดูกันเลยครับ สิ่งที่เปลี่ยนไม่ใช่แค่บรรจุภัณฑ์แต่คือวิธีคิดใหม่ของทั้งทีม ประโยคนี้คมคายมากเลยนะครับ คือมันบอกเราว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนของที่ใช้เฉยๆนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดวิธีการทำงานของคนทั้งองค์กรเลย ซึ่งตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมากๆ โอเค แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องย้อนกลับไปดูที่ต้นตอของปัญหากันก่อนนิดนึงว่าอะไรคือความท้าทายที่โรงพยาบาลต่างๆ ทั่วโลกกำลังเจออยู่ คำถามสำคัญเลยก็คือ จะทำยังไงให้ผู้ป่วยปลอดภัยที่สุด แต่ในเวลาเดียวกันก็ต้องทำงานให้เร็วขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย โจทย์นี้แหละครับ คือโจทย์ที่แก้ไม่ง่ายเลยสำหรับทุกๆ โรงพยาบาล พอเจอกับโจทย์ยากๆแบบนี้เข้าไปก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ต้องตัดสินใจครับว่าต้องก้าวข้ามวิธีเดิมๆที่เคยทำกันมาได้แล้ว และการเปลี่ยนแปลงที่ว่าก็คือ การเปลี่ยนจากการใช้ผ้าแบบเดิมๆที่ต้องซักแล้วก็นำกลับมาใช้ซ้ำไปสู่ระบบปลอดเชื้อแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง หรือที่เรียกว่า Single Use ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์เรื่องนี้โดยเฉพาะเลยครับ ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ ระบบเดิมที่ใช้ผ้าเนี่ย มันมีขั้นตอนที่ซับซ้อนแล้วก็มีความเสี่ยงหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการซัก การพับ หรือการเสื่อมสภาพของตัวผ้าเอง แต่ว่าระบบใหม่แบบใช้ครั้งเดียวทิ้งเนี่ย จะตัดขั้นตอนวุ่นวายพวกนั้นออกไปได้เลยเพราะทุกอย่างถูกผลิตมาเป็นมาตรฐานเดียวกัน พร้อมใช้งานได้ทันที เรียกได้ว่าเป็นการยกระดับกระบวนการทำงานไปอีกขั้นเลยล่ะครับ เอาละครับ ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะอยากรู้กันแล้ว เราจะมาดูกันว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ มันน่าทึ่งขนาดไหน แล้วมีอะไรที่วัดผลได้แบบชัดๆบ้าง นี่คือผลลัพธ์หลักๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าดูเผินๆเนี่ยมันก็ครอบคลุมตั้งแต่เรื่องความปลอดภัยของผู้ป่วย ไปจนถึงประสิทธิภาพการทำงาน แล้วที่น่าสนใจคือมันยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายแฝงได้อีกด้วย เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันทีละข้อเลยครับ ข้อแรกและสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องความปลอดภัยของผู้ป่วยครับ การใช้ระบบใหม่นี้ช่วยลดความเสี่ยงจากการปนเปื้อนได้เยอะมาก เพราะว่าทุกชิ้นเนี่ยถูกผลิตแล้วก็แพ็คมาจากในห้องปลอดเชื้อเลยทำให้เรามั่นใจได้เต็มร้อยเลยว่า เครื่องมือทุกชิ้นสะอาดและปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยจริง ๆ ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาที่เราเคยต้องเสียไปกับการซักรีดแล้วก็พับผ้า ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเราแค่หยิบเครื่องมือที่พร้อมใช้งานได้ทันทีเลย มันก็เหมือนกับจากที่เราต้องทำอาหารเองตั้งแต่หั่นผักหมักเนื้อ กลายมาเป็นใช้ชุดวัตถุดิบที่เขาเตรียมไว้ให้แล้ว ซึ่งแน่นอนว่ามันเร็วกว่ากันคนละเรื่องเลยครับ เรื่องนี้อาจจะสวนทางกับความรู้สึกของหลายคนนะครับ ที่คิดว่าของใช้ครั้งเดียวทิ้งน่าจะแพงกว่า แต่ถ้าเรามองลึกลงไปจะเห็นว่ามันช่วยลดค่าใช้จ่ายแฝงที่เราอาจจะมองไม่เห็นได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าแรงของคนที่ต้องมานั่งซักรีด หรือแม้กระทั่งค่าผ้าที่เก่าจนต้องทิ้งไป พอเอาทั้งหมดนี้มารวมๆกันแล้วเนี่ย กลายเป็นว่าในระยะยาวมันคุ้มค่ากว่าซะอีกครับ อีกหนึ่งข้อดีที่สำคัญมาก ๆ ในทางการแพทย์ก็คือการตรวจสอบย้อนกลับหรือ traceability ครับ หมายความว่ายังไง ก็คือถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเราสามารถสืบย้อนกลับไปได้ทันทีเลยว่าเครื่องมือชิ้นนั้นมาจากไหน ผลิตเมื่อไหร่ ซึ่งระบบใหม่นี้ส่วนใหญ่จะมีบาร์โค้ดติดมาให้เลยทำให้การควบคุมคุณภาพมันง่ายขึ้น แล้วก็เป๊ะขึ้นเยอะเลยครับ และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของคนทำงานครับ ลองคิดดูสิครับว่าการที่เจ้าหน้าที่เขาไม่ต้องมานั่งทำงานซ้ำๆเดิมๆ อย่างการพับผ้าทั้งวันเนี่ย จะช่วยให้พวกเขามีพลังงาน มีสมาธิไปโฟกัสกับงานที่มันสำคัญกว่าได้มากขนาดไหน นี่แหละครับคือการยกระดับคุณภาพชีวิตในการทำงานของพวกเขาจริง ๆ ข้อสุดท้ายนี่เหมือนกับการติดอาวุธให้โรงพยาบาลเลยนะครับ คือระบบใหม่เนี่ยมันมีอายุการเก็บรักษา หรือที่เขาเรียกว่า shelf life เนี่ยยาวนานกว่าเดิมมาก ซึ่งมันทำให้โรงพยาบาลสามารถมีคลังสำรองปลอดเชื้อขนาดใหญ่ เตรียมพร้อมไว้ได้ตลอดเวลาเลย ก็เหมือนกับที่เราตุนเสบียงไว้ในยามฉุกเฉินนั่นแหละครับ ทีนี้ก็หมดห่วงเรื่องเครื่องมือไม่พอใช้ไปได้เลย เห็นไหมครับว่าผลลัพธ์ทั้ง 6 ข้อเนี้ยพอเอามาร้อยเรียงกันแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่การปรับปรุงทีละจุดนะครับ แต่มันคือการยกระดับมาตรฐานการดูแลรักษาไปอีกขั้นเลย สรุปง่ายๆ ให้เห็นภาพใหญ่ที่สุดเลยนะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันคือการลดความเสี่ยง เพิ่มคุณภาพ แล้วก็ยกระดับมาตรฐาน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายสูงสุดเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นก็คือความปลอดภัย และการดูแลที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วยทุกคนนั่นเองครับ จากทั้งหมดที่เล่ามานี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่า หรือนี่อาจจะเป็นมาตรฐานใหม่ด้านความปลอดภัย ที่โรงพยาบาลทั่วโลกต้องเดินตามในอนาคตกันแน่ เรื่องนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปครับ